สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ 95% ตอบได้ว่านี่คือต้นอะไรนะฮะ แน่นอนมันคือต้นเมล่อนนะครับ แต่คงตอบไม่ได้หรอกว่าท่านเห็นน่ะคือสายพันธุ์อะไรนะฮะพอมันยังเล็กอยู่ที่เห็นก็คือเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนคำถามต่อมาแล้วนี่คืออะไรนะครับ อีกราวๆสัก 80% ตอบได้นะฮะโดยไม่ต้องคิดนะฮะ นั่นก็คือแขนงเมล่อนนะคะที่ออกมาตามซอกใบนะครับ ผมก็ได้ทำการลิ แล้วผมจะเอาไปทำอะไรอีกนะฮะ ทุกรอบการปลูกนะครับผมก็จะใช้น้ำหมักนะครับร่วมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันผมก็จะเอาไปหมักเพื่อนำกลับมา พ่นรดราดให้เขา ในการ ปรุงธาตุอาหารนะครับ ในการเสริมธาตุอาหารให้ต้นเมล่อนของเรานะครับ แล้วตัวนี้จะให้พวกอะไรนะครับ ตามที่ผมอ่านมานะครับ แล้วก็ ที่เขาวิจัยมาก็จะเป็นพวกยอด ผมต้องการโบลอนไง ยอดก็อาจจะได้ยอดจากยอดกระถิน ยอดผักบุ้งนะครับ ยอดตำลึงแปลกนะครับ โบลอนจะได้จากยอดนะฮะ ผมก็เลยเอาพวกนี้แหละ ที่แตกยอดมาใหม่นี่แหละ ไปหมักนะครับ แล้วก็มาพ่นนะฮะ น้ำหมักผมมีหลายตัวนะครับ
สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand นะครับวันนี้ผมก็จะเข้ามาทำงานนะครับช่วงเย็นเพิ่มนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับที่ไม่ได้ขายของพอดีพี่น้อง ทีนี้ก็ ช่วงเย็นนะครับปกติผมต้องขายโรตีนะครับเนี่ยแต่เนี่ยผมเข้ามาทำอาชีพนะครับรองจากอาชีพหลักของผมก็คือการปลูกเมล่อนขาย ผลนะฮะ ตอนนี้ต้นกล้าของเรานะครับก็ มีใบจริงนะครับ1ใบนะครับใบที่2กำลังงอกนะฮะถ้าใครนะฮะไม่รีบก็รอได้อีก 1-2 วันนะครับส่วนตัวผมจะลงถุงปลูกในวันนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับหลังจากที่เรา ได้เห็นนะครับต้นพันธุ์ที่เราจะลงปลูกนะครับถ้าสังเกตนะครับดินด้านบนเนี่ยจะมีความแห้งนะครับส่วนขุดลงไปสักนิดจะมีความชื้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับมันมีความชื้นอยู่พี่น้อง ก็ง่ายๆก็คือก่อนที่เราจะทำการปลูกนะฮะผมจะรดน้ำไปก่อน1ครั้งนะฮะแล้วก็ จะปลูกให้ดูนะครับว่าปลูกยังไงสักต้น2ต้นแล้วกันพี่น้องครับ ให้รอด 100% นะครับ เริ่มปลูกกันเลยครับหลังจากที่ผมรดน้ำไป1แก้วนะครับมันก็จะได้ความชุ่มชื้นนะครับทีนี้ก็ ต้นกล้าของเรานะครับวิธีทำก็ง่ายมาก นะครับบีบขึ้นมาฮะ จับเบาๆไม่ให้รากตุ้มเขาแตกเดี๋ยวพี่น้องเด้อ เนี่ยแค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ย ครับมันก็จะเป็น นี่ครับรากเขายังไม่ขดเห็นป่ะครับรากยังไม่ขดอยู่ใต้ก้นนะครับเวลาเราปลูกมันก็จะพุ่งไปได้ดีนะครับหรือว่ารอมากกว่านี้ได้ 1-2 วันก็น่าจะโอเคนะครับ ผมจะปลูกเลย แค่นี้เองพี่น้อง โอเค หลังจากที่เราปลูกลงเสร็จแล้วนะครับ ทุกครั้งนะครับ อันนี้คือข้อห้ามนะครับ ห้ามอะไรรู้ไหมห้ามลืมพี่น้อง ปลูกเสร็จก็คือรดน้ำตามนะครับ 1-2 แก้วนะครับ รดไปเลยพี่น้อง เท่านี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้กล้าเมล่อนของเรานะครับ รอด 100% นะครับ รอด 100% นะครับ ถ้าทำตามผม โอกาสรอด 100% แน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูอีกสักต้นแล้วกันพี่น้อง ต้นนี้นะฮะ นี่นะครับ ปึ๊บ บีบใต้กระเป๋องคงไม่ต้องบอกเรื่องง่ายๆพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ดูมาตั้งแต่ตอน1ตอน2นะครับ ตอนนี้ตอน3แล้วนะครับ มาถึงวิธีการปลูกนะครับ ผมว่าไม่มีขั้นตอนไหนที่ยากนะครับ นี่นะฮะก็ดึงออกมาอย่างนี้ก็จะเห็น รากนะครับ ปึ๊บไปแบบนี้ครับ นี่นะฮะ หลังจากที่ปลูกเสร็จนะครับ ก็ รดน้ำนะครับ2แก้วพี่น้อง แค่นี้เอง แล้วกลับไปดูต้นแรกนะครับ ที่เราปลูกนะครับ นี่นะฮะน้ำก็ระบายได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสร็จนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จนะครับ ว่าจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงสำหรับแปลงปลูกเมล่อนของเรา โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนกลับมาดูใหม่อีกครั้งนะฮะว่า มันเป็นยังไงนะครับสำหรับการ ลงกล้าต้นเมล่อนของเรานะครับ ตอนนี้ก็คือยังรอด 100% ทุกต้นนะครับ ไม่มีต้นไหนเหี่ยวนะครับ แต่ พรุ่งนี้นะครับจะเป็นการตัดสินว่าจะรอดชัวร์ 100% หรือไม่นะครับ จะมีต้นตายหรือเปล่านะครับ ขณะนี้เวลานะครับ บ่าย 2:30 นะครับ ผมก็จะนำปลาร้าที่ต้มนะครับ เป็นกากปลาร้านะครับ เพื่อมาทำเป็นน้ำหมักนะครับแต่ในวันนี้นะครับ ที่มาให้ดูก็คือต้นเมล่อนนะครับ หลังปลูกเมื่อวานตอนเย็นพี่น้อง เมื่อวานตอนเย็นนะครับ มาดูกันเลยว่าผมบอกว่ารอด 100% นะครับ มันจะรอด 100% อย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ ด้วยวิธีปลูกที่ผมสอนไปเมื่อขั้นต้น ชมเลยครับ ตอนนี้บ่ายโมงบ่ายสองเกือบบ่ายสามนะครับ เห็นไหมครับ ถ้า ปลูกไม่ดีนะครับ หรือว่าทำผิดวิธีนะครับ ต้นเมล่อนก็จะเหี่ยว เพราะว่าแดดตอนนี้ร้อน ร้อนมากนะฮะ ก็เป็นช่วงร้อนที่สุดของวันนะครับ ก็คือ สบายใจแล้วล่ะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือต้นเมล่อนของเรานะครับ เป็นปลูกรอด 100% ทุกต้นจริงๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้นะครับต้นเมล่อนของเราก็เจริญเติบโตนะครับ ได้เป็นอย่างดี แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหานะครับ ที่ผมจะเจอในรอบนี้ตั้ง เร็วมากพี่น้อง เจอเร็วมากนะครับ ถ้าคนปลูกเมล่อนได้นะครับ ก็จะรู้ว่านี่เริ่มมี ไวรัสมาบุกเขาแล้วนะครับ ถ้าสังเกตใบเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ใบแข็งๆนะฮะ แล้วก็ตั้งๆแบบเนี้ย ก็คือ โดนไวรัสนะครับ อาจจะเพราะเพลี้ยไฟหรือแมลงปากกัดต่างๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นนะครับ ก็คือจะไม่ค่อยสวยแล้วล่ะ งานหนักแล้วล่ะรอบพี่น้องรอบนี้นะ อันนี้ก็คือไม่เป็นอะไรนะครับ นี่นะฮะ ก็คือเริ่มมีให้เห็นนะครับ หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ พี่น้องจากเดินดูนะครับ มีเกือบทุกแถวนะครับ บางครั้งอาจจะติดมากับเมล็ดพันธุ์นะครับ บางครั้งมันอาจจะติดกับแมลงต่างๆนะครับ แต่ผมว่าของผมน่าจะติดมากับพาหะ นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง แต่ผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ดูแลเขาต่อไปไม่ถอนทิ้งเหมือนนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ เป็นการทดลองนะครับ ก็ทุกรอบก็เจอแล้วครับ แต่ว่าก็รักษาเอาทุกรอบนั่นแหละ แต่รอบนี้จะรักษาได้หรือเปล่านะ เพราะว่า อัตราการเป็นน่ะ ก็ถือว่าหลายต้นกว่าปกตินะครับ ปกติก็3ต้น 4ต้นเนี่ยผมก็ดูแลนะครับ จนหายพี่น้อง จนเก็บเกี่ยวได้กิน ผลผลิตก็โอเคนะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนะครับ ให้กำลังใจด้วยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอกำลังใจนะครับ แรงเชียร์แรงใจนะครับ จาก พี่น้องทุกท่านนะครับ ว่าจะผ่านพ้นไปด้วยกันนะฮะ โอเคฮะ
ตอนนี้นะครับเมล่อนของเราก็มีใบจริง3ใบ4ใบพี่น้อง ผมจะบอกว่าหลังจากนี้อีก2สัปดาห์นะครับอีก2สัปดาห์ คุณผู้ชมนะครับก็จะสามารถเห็นดอกเมล่อนแล้วก็เพอๆอาจจะเห็นผลเล็กๆเขาด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ก็เมล่อนของเราก็ถือว่าตั้งตัวได้แล้วนะครับมีระบบรากที่ เริ่มแผ่ขยายนะครับจากประสบการณ์นะครับ หลังจากนี้อีกประมาณราวๆสัก2สัปดาห์นะครับ ไม่เกิน20วันนะครับเราได้เห็นลูกเมล่อนแน่นอนแน่นอนนะครับถ้าผมพูดครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมปลูกมันก็คงจะดูตลกเนาะพี่น้องเนาะแต่อันนี้ก็ปลูกมาแล้วหลายรอบแล้วพี่น้อง เกือบ10รอบแล้วนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับผมก็เลย เดาเกมได้อ่านทางออกนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการริแขนงเด็ดแขนงนะครับเพื่อกระตุ้นให้เขา พุ่งได้ดีขึ้นคือยังไงนะฮะก็คือแขนงข้างต้นเนี่ย ที่เขาออกมานะครับถ้าเราไม่เด็ดออกเนี่ย เขาปรุงอาหารจากใบที่เขามีอยู่น้อยๆนะ 3-4 ใบเขานั่นแหละแล้วก็ส่งไปหารากรากก็ดูดอาหารนะครับแล้วก็ลำเลียงมาแจกจ่ายทุกอย่างนะครับก็อาจจะ ไม่อาจจะละก็จะส่งไปที่แขนงด้วยนะฮะ นี้เราก็เลยเด็ดออกนะฮะเพื่อจะให้เขาส่งไปที่ยอดโดยตรงนะฮะอัตราการพุ่งก็จะดีขึ้นดีที่สุดนะครับก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะไปเด็ดแขนงให้ดูกันเลยครับ นี่นะครับแขนงที่ผมบอกนะฮะอันข้างบนสุดก็คือยอดนะครับด้านข้างก็คือแขนงแค่นั้นแหละพี่น้อง นี่ฮะ เด็ดออกมาเลย อันนี้คือยอดนะฮะอย่าไปเด็ดยอดเลยพี่น้องเด้อ แค่นี้แหละพี่น้อง ไม่ยากอะไรมองดูเหมือนจะต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่สุขภาพใบก็เช่นเคยครับพี่น้องยังเขียวนะครับแต่รอบนี้ก็จะมีพวก ต้นที่ไม่สมบูรณ์นะฮะอยู่เยอะเหมือนกันราวๆสัก 7-8 ต้นพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายให้ชม มีอาการของการเป็นไวรัสอันนี้เป็นเมล่อนญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าจะดีแขนงก็รีแขนงก็จะ นี่ฮะ เดี๋ยวได้เหมือนกัน ก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนี่เจอละ ถ้าเป็นส่วนอื่นก็คงถอนทิ้งแน่ๆล่ะครับแบบนี้นะ นี่ฮะ มีอาการเป็นใบหงิกใบงอนะฮะคล้ายการเป็นไวรัสนะครับ แต่ที่สวนก็ทดลองนะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับหลายครั้งก็รักษาได้นะครับ ก็มาดูกันค่อยมาดูกันว่ารอบนี้จะรักษาได้หรือเปล่านะครับก็จะมีอีก2ต้นตรงนี้ ไม่ได้พ่นยาอะไรเลยนะครับปลูกเหมือนเดิม ระบบปลูกก็คือ เน้นน้ำหมักนะฮะแล้วก็มีปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ดร่วมด้วยนะครับเหมือนทุกครั้งแต่สิ่งที่จะไม่ใช้จริงๆก็คือ การที่ผมจะใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะหรือยาฆ่าเชื้อรานะครับ ก็คือใช้เป็นตัวอื่นแทนอย่างเช่น ชีวภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักก็กันได้ส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับเป็นภูมิคุ้มกันนะครับ รอบนี้เราจะให้มาดู สิ่งที่ผมนำออกมาใช้แล้วก็จะให้เห็นก็คือ การให้น้ำหมักปูกุ้งหอยนะครับที่ผมหมักเองนะฮะเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ชมนะฮะเป็นนัยยะต่อไปนะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของต้นเมล่อนกันนะครับผมปลูก3สายพันธุ์ ว่าแต่ละสายพันธุ์นะครับ การเจริญเติบโตแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน สายพันธุ์ที่1นะครับเป็นกาเรียนะฮะ ผิวเหลืองตะข่ายนะครับ เนื้อหอม ก็จะได้ต้นประมาณนี้ จือไว้นะพี่น้องจือไว้ เดี๋ยวจะข้ามฝั่งไป พันธุ์ที่2และพันธุ์ที่3นะฮะอันนี้ก็คือพันธุ์แรกนะครับ จือไว้นะครับ ตรงนู้น ส่วนนี้เป็นพันธุ์ที่2ที่ผมปลูกนะครับ เป็นเมล่อนญี่ปุ่นนะครับ เนื้อเขียวครับ หอม ตะข่ายสวยนะฮะ ก็คือจะได้ต้นประมาณนี้สังเกตข้อเขาจะสั้น แต่ใบเขาจะรู้สึกว่ามีความที่จะใหญ่ ใบกว้างนั่นเอง ก็จะทั้งแถวนี้ทั้งแถวนะครับ เป็นเมล่อนญี่ปุ่น ถ้าเปรียบเทียบนะครับ กับต้นเมื่อสักครู่ ทรงต้นนี้น่าจะดูสมบูรณ์กว่า แบบนี้ โอเค งั้นไปแถวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเมล่อนพันธุ์สุดท้ายนะครับ ส่วนเมล่อนนะครับ พันธุ์นี้ก็จะเป็นเมล่อนหวานกรอบ นะครับ ก็ทรงใบก็จะ ดูยืดๆกว่าเมล่อนญี่ปุ่นเมื่อสักครู่นะฮะ การเจริญเติบโตตอนนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่แต่ละสายพันธุ์ก็จะห่างกันผมว่านิดนึงนะฮะ ถ้ามองจากตาตอนนี้โตได้เร็วสุดก็จะเป็นเมล่อนญี่ปุ่นรองลงมาก็จะเป็นเมล่อนผิวเรียบตัวนี้ และตัวแรกที่เราดูก็คือ เป็นเมล่อนเนื้อหอม กาเลียนั่นเอง ก็จะดู ช้ากว่าเขานิดนึงนะฮะ ก็สภาพโดยรวมแบบนี้นะครับ โอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูต้นที่เป็นไวรัสนะครับ ผมนี่ ปลูกไวรัส ปลูกแล้วเจอไวรัสอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถอนทิ้งเหมือนส่วนอื่นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพืชพันธุ์นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมทุกคนนะครับ จะได้มาเห็นว่าผมปลูกอะไรบ้างนะครับในกระถางนะ มีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ต้นถั่วต้นผักบุ้งนะฮะมีหมด เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่เขาเป็นไวรัสนะครับ ตรงนู้น นะเล็กกว่าเพื่อนเห็นไหม นี่นะฮะอันนี้คือใบปกติเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นะฮะ ตรงนี้เป็นไวรัสนะครับเห็นไหมถ้าเป็นส่วนอื่นครับ ดึงถอนทิ้งนะฮะส่วนตัวผมนะครับ ไม่ได้ถอนนะครับก็จะเก็บไว้พี่น้อง ส่วนอากาศร้อนๆนะครับหนาวๆร้อนๆกลางวันร้อนแบบนี้นะครับ อากาศช่วงนี้ เพลี้ยไฟระบาดนะครับ พวกเพลี้ยต่างๆนะครับ เป็นไวรัสพี่น้อง ถ้าโพสต์ในกลุ่มหรือ ส่วนใหญ่ก็จะบอกแนะนำนะครับ ให้ถอนทิ้ง นะครับแต่พี่น้องก็ที่ติดตาม ก็ไม่เห็นผมถอนสักทีใช่ไหมครับ ก็ได้เก็บจนเก็บเกี่ยว แต่รอบนี้มาลุ้นกันว่าจะได้เก็บเกี่ยวหรือเปล่า ผมมองว่าถ้ามัน ที่แรกนะเป็นหนักนะฮะแล้วก็ผมมองว่าแบบเนี้ยจะเริ่มหาย จากประสบการณ์นะฮะแต่ว่าก็ขอกำลังใจช่วยกันนะฮะว่าผมจะ รอบนี้จะเอาชนะไวรัสนะฮะที่มาระบาดในโรงเรือนผมได้หรือเปล่านะครับก็มีอยู่นะมีอยู่ แต่ผมมองว่าเขาจะหาย อาจจะมองแบบ ตลกหน่อยเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้ยานะฮะไม่ใช่ยาจางถึงใช้นะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วผมเคยปลูกแบบใช้นะครับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับผมก็เลยไม่ใช้นั่นเองพี่น้อง แต่ผมจะมีวิธีการดูแลยังไงก็จะอธิบายไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะก็บอกอยู่แล้วล่ะพี่น้อง บอกไปทุกคลิปอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยฮะอีกต้นหนึ่งมันก็ไม่ได้เป็นทุกต้นหรอกพี่น้องเนี่ยมันไม่ได้ระบาดขนาดนั้นแต่ว่าต้นที่ มันเป็นอย่างเช่นต้นนี้นะครับ แถวนี้อาจจะมี1ต้นนะครับ แถวโน้นอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่นะฮะ คนอื่นก็คงถอนไปแล้วนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe นะครับถ้าชอบก็กดถูกใจด้วยนะครับถ้าไม่ชอบก็กดถูกใจด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมปอน Farming Thailand นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมครับกดกระดิ่งด้วยคลิปหน้าเจอกันครับ